สรุปความจริงเรื่องเงินบาทดิจิตอลเรื่องที่รัฐบาลไม่กล้าบอกคุณ ถ้าข้อมูลต่อไปนี้ผมโกหก ก็จับผมเข้าคุกได้เลยครับ ผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือเรื่องจริง ที่คุณไม่กล้าบอกประชาชน ข้อแรกเลยเงินดิจิตอลเนี่ยที่พวกคุณจะใช้ในระบบบล็อกเชนมันคือเหรียญคริปโตทำไมไม่บอกกับประชาชนไปแล้วครับ ว่าปัจจุบันธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้รองรับเหรียญคริปโต เขาไม่ให้เหรียญคริปโตเนี่ยสามารถใช้ชำระเงินได้ตามกฎหมาย ถ้าคุณจะดันทุลังทำให้มันถูกกฎหมาย มันไม่ได้ใช้เวลากันแค่ สามสี่ เดือนแน่นอนครับ ดังนั้นใครที่จะฝันหวานบอกว่าได้ใช้ตอนเมษาไม่มีทางครับ ซึ่งต้องเข้าไปแก้กฎหมายกันมากมาย ต่างประเทศไม่มีใครทำนะครับ ต่อไปข้อที่สองครับ คุณบอกกับประชาชนว่ามีนาเมษาหรือกุมภาจะได้ใช้เงินดิจิตอลผมถามคำนี้ครับ คุณใช้เครือข่ายไหนครับ คุณใช้บล็อกเชนบล็อกไหนครับ การจะสร้าง chain เป็นของตัวเองนั้นต้องใช้เวลาอย่างต่ำ สามถึงสี่ ปี ย้ำนะครับกว่าที่มันจะแค่เสถียรนะ แล้วคุณจะมาใช้เวลาสร้างเพียงแค่ สองสาม เดือน มันเป็นไปไม่ได้ครับทำไมไม่กล้าบอกกับประชาชนไปตรงๆ วอเตอร์ลิกบูยีเลนผู้สร้างอีเทเรียมเขาใช้เวลากันมากี่ปีแล้วครับ ทุกวันนี้ยังทำได้แค่พัฒนาพัฒนา ชาลฮากินสันครับ ผู้สร้างเครือข่ายคาร์ดาโน ทุกวันนี้ก็ทำมาหลายปีแล้วก็ยังไม่สมบูรณ์เลยครับ แล้วคุณเป็นใครรัฐบาลไทย ที่จะมาสร้าง chain ของตัวเองให้เสร็จภายใน สามสี่ เดือนทำไมไม่กล้าบอกประชาชนไปตรงๆครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ ต่อไปข้อที่สามครับบล็อกเชนมันไม่ได้เร็วขนาดนั้น ถ้าคุณเคยชินกับการสแกนนะครับแอปธนาคาร หรือไม่ก็แอปเป๋าตังคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ยสแกนปุ๊บเด้งปั๊บใช่ไหมครับ แต่กับบล็อกเชนไม่ใช่ กว่าจะรอการ pending ธุรกรรมต่อธุรกรรมนั้นถ้าคุณสร้าง chain ในข้อสองที่ผมบอกมาไม่ดี คุณจะยืนรอสแกนจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวเป็นชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะธุรกรรมแต่ธุรกรรมนั้นมันนานมาก ทุกคนก็อยากจะสแกนปุ๊บรู้ผลปั๊บว่าโอนเงินแล้ว แต่บล็อกเชนไม่ใช่นะครับ ถ้าเครือข่ายคุณห่วยขึ้นมาเมื่อไหร่คุณอาจจะต้องยืนรอแม่ค้าหนึ่งชั่วโมงครับทำไมไม่บอกความจริงกับประชาชน และข้อสุดท้ายครับ จะเอาเงินที่ไหนมา back up คุณจะเอางบประมาณปีหน้า คุณก็ต้องรอเมษายนหกหกต่อให้คุณจะเอางบกระทรวงนั้นนู่นนี่นู่นนั่นมันรวมกันให้ได้ห้าแสนล้าน มันไม่ทันกุมภามีนาแน่นอน คุณจะออกพรกเงินกู้ ผมถามหน่อยว่ามันฉุกเฉินตรงไหนครับ ยังออกพรกเงินกู้ช่วงโควิด อันนั้นคือฉุกเฉินจริง ๆ และไอเนี่ย มันฉุกเฉินตรงไหน ออกไม่ได้แถมเสี่ยงติดคุกด้วยนะครับ หรือคุณบอกว่าจะไปเอาเงินจากธนาคารออมสินทำไมไม่บอกความจริงกับประชาชนว่าเงินออมสินมันไม่ได้พอ ที่จะให้รัฐบาลมาทำนโยบายนี้นะครับ และแบงก์ออมสินเป็นแบงก์ของเด็ก ส่งเสริมวินัยในการออมของเด็ก แต่รัฐบาลจะกู้มาแจกชาวบ้านกันอย่างนี้เหรอ มีสำนึกบ้างไหมครับ ผมแถมให้อีกหนึ่งข้อกันแล้วกันคริปโตเคอเรนซีเชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับว่า currency คือความเชื่อใจ ถ้ารัฐบาลไม่มีเงินสดมาเพื่อที่จะผลิตเหรียญคริปโต ก็แปลว่าคุณกำลังบอกว่าก้อนหินก้อนหนึ่งมีค่า เท่ากับเงินหนึ่งบาท ถ้าหาเงินมาไม่ทันประชาชนจะเชื่อใจรัฐบาลไหมครับ คุณจะเชื่อในสิ่งที่เขาบอกไหมว่าก้อนหินก้อนนั้นนะมีมูลค่าเท่ากับหนึ่งบาท ไงเมื่อหาเงินจริง ๆ มาสำรองไว้ผลิตไม่ทัน ประชาชนคุณรู้คำตอบอยู่ในใจนะครับ ว่าคุณจะใช้มันหรือไม่ใช้ ข้อมูลทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงครับ ที่รัฐบาลไม่กล้าบอกคุณ ถ้าผิดก็มาผมเข้าคุกได้เลย แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ คนไทยต้องรู้ทุกคนครับ สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ